สวัสดีครับ สวัสดีวันทำงานเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง ยี่สิบสองนาทีเนาะ ผมมีโอกาสได้มา หาลูกค้าที่ฝั่งหนองจอก แถวถนนมิตรไมตรีซอยยี่สิบสามที่จะไปทะลุ ถนนคู คลองสิบสองหรือคูสิบสองที่ผมไม่แน่ใจ นะครับ ก็ เมื่อตะกี้นี้วิ่งในเมืองมาเนาะออกมาจากถนนพระรามสาม ก็ขึ้นทางด่วนแล้วก็ลง มาตรงถนนพระรามเก้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหง วิ่งรามคำแหงมายาวๆเลยครับก็วิ่งโล่งดีเพราะมันมีสะพานข้ามไปเรื่อยๆเนาะ ก็จนมาทะลุสุวินทวงศ์เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนลาด ถนนลาดบำรุงหรือไงเนี่ย หรือลาดดำริผมจำจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอวิ่งมาเรื่อยๆปุ๊บ ก็มาเลี้ยวเข้าซอย นิมิตใหม่ยี่สิบสามก็คือตัดนิมิตใหม่ยี่สิบสามแล้วก็ เลี้ยวเข้า ถนนคูสิบสองอ่า สิ่งที่ผมเห็นความแตกต่างก็คือ พอเลี้ยวเข้า ถนนสุวินทวงศ์แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนลาด ลาด ลาดเจริญหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติสองข้างทาง เนาะ มันให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งเลยพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บความรู้สึก มันรู้สึกมีความสุขขึ้นมาเลยพอเห็นธรรมชาติเห็นต้นไม้เห็น คลองที่มันเลาะตามถนนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เลยทำให้ จิตใจเรารู้สึกสงบ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ถนนคู คลองสิบสองนะ ถนนคูคลองสิบสอง ผมจะผมจะไปที่ คู คลองสิบสองซอยสี่อ่ะใกล้จะถึงแล้วล่ะ ก็มาคุยต่อครับว่า พอเราเห็นธรรมชาติแล้วมันก็ให้รู้สึกเออเนาะแถวนี้มันก็ยัง
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยคูคลองสิบสี่
อืม ซอยครูคลองสิบเออ ถนนครูถนนคูคลองสิบไม่ใช่ ไม่ใช่คลองสิบสองถนนคูคลองสิบนะ ทีนี้ก็จะกำลังจะเลี้ยวเข้า คูคลองสิบซอยสี่อืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยคูคลองสิบสี่
อืม เนี่ยแหละครับก็ ผมมาบ่อยนะ ผมมาบ่อยเส้นนี้
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ก็เลยอยากจะให้เห็นว่าเออมัน ธรรมชาติมันยัง ในกรุงเทพ มันก็ยังมีธรรมชาติแต่นี่เป็นชานเมืองนะ เป็นชานกรุงเทพ และเขตหนองจอก มันก็ยังเป็นป่าเป็นสวนเป็นธรรมชาติที่ อุดมสมบูรณ์อยู่ พอวิ่งมาแล้วมันก็เลย ทำให้ รู้สึกดีครับรู้สึกมีความสุขพอเห็นธรรมชาติรู้สึกมีความสุข คือถ้าพูดแบบบ้านๆก็คือว่ามันถูกจริตเรา จริตเรามันอยู่กับธรรมชาติจริตเรามัน มันมีความสุขกับ กับธรรมชาติเนาะ มันก็เลยพอเรามาเห็นบรรยากาศแบบนี้มารับบรรยากาศแบบนี้ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึก มีความสุข มีความสุขเห็นไหมฮะ สองข้างทางต้นไม้เห็นไหม ขับช้าๆกินบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆสัมผัส ธรรมชาติเพราะส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่แต่ในเมืองตึกราบ้านช่อง รถติดเยอะแยะไปหมด นานๆเรา ออกมา
อีกสามร้อยเมตร
เป็นกรุง
เลี้ยวขวา
เป็นกรุงเทพนั่นแหละแต่ว่าเป็นเขตหนองจอกก็ยังมี มีสวนมีทุ่งนาให้เราเห็นอยู่ มีความสุขครับ